ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ เหรียญเงินหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เป็นเหรียญรอห้าเนื้อเงิน วัดบางพระนะครับ เสาห้าปีสามห้า วันที่ห้าธันวานะครับ เป็นรูปเหรียญพ่อรอห้า นอนกล้อง กำมะหยี่สวยๆนะเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อคูณ รวยไม่เลิกนะครับปีสามหก ตอกโค้ดนะนอนกล้องรวยไม่เลิก เอาห้าร้อยแล้วกันนะครับห้าร้อยบาท รวยไม่เลิกปีสามหกห้าร้อยบาท นางพญางิ้วดำนะครับหลวงพ่อเกษมนอนกล่อง หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท พร้อมกล่องปีสองเจ็ดนะครับปีลึก พระหยก หลวงพ่อวิริยังนะหยกหินแกะนะครับหลวงพ่อวิริยัง นอนกล่องนะองค์ใหญ่ล่ำ เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ชินราชกูวัดทับพึ่งนะครับหลังยัน ชินราชกูวัดทับพึ่งหลังยัน สวยๆหน้าตาติดชัด ท่านหน้า ชัดจนแบบเขียน ว่าพระชินราชเลยนะความคมของรุ่นองค์นี้นะครับ หลังยันสวยๆ หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท สมเด็จหลวงปู่หนูหลังหนุมานนะครับเนื้อชั้นหมาก เนื้อพิเศษนะครับเนื้อชั้นหมาก เอาแปดร้อยบาทนะครับหลวงปู่หนูทุ่งแหลม แปดร้อยบาท เหรียญไหว้ครูนะครับ รุ่นแรก วัดตะกูนะครับเหรียญไหว้ครูรุ่นแรกวัดตะกู เอาสี่ร้อยบาทนะครับพ่อแก่นะเหรียญพ่อแก่ไหว้ครูรุ่นแรกวัดตะกูสี่ร้อยบาท หน้าแกะพลาสติกมา ดูจริงๆพระสวยนะครับ สี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับปีสองห้าสองแปด หลวงพ่อกลั่น ออกวัดหนองน้ำส้มนะครับปูดูปลุกเสก วัดหนองน้ำส้มบูดูปลุกเสกเอาพันสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท เหรียญหลักเมืองอยุธยานะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกสี่ร้อยบาทเหมือนกันเอ้ย สี่ร้อยบาทปีสองห้าสองห้านะครับอันนั้นพันสี่นะอันนี้สี่ร้อย ปีสองห้าสองห้าปูดูเสก เหรียญหลักเมือง กีบบัวล้อสอสองร้อยนะครับเนื้อฝาบาท เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ตรงนี้ผิวเป็นประหลอด สี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงพ่อเกษม เซงลีฮอนะครับปีสามหก เซงลีฮอหลวงพ่อเกษมปีสามหกเอาสี่ร้อยบาท พระล่วงทรงเกราะนะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกปีหนึ่งหกนะครับสองห้าหนึ่งหก เอาหกร้อยบาทนะครับพระล่วงทรงเกราะ หลวงพ่อเกษม ปลุกเสกหกร้อย จินราชหลังนางกวักสองหน้านะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ตรงนี้เป็นสองหน้านะฮะสองหน้าประกบกัน และสวยมากนะครับ หนึ่งพันบาท เหรียญ พระพุทธผาเงานะครับสี่ร้อยบาทจังหวัดเชียงใหม่ ปีสองหนึ่ง เหรียญลงยานะครับลงยาน้ำเงิน งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับไกลทองยาน้ำเงินกรรมการ อยู่ในซีนนะครับสวยมาก อยู่ในซีน เก่ามากนะครับและสวยนะพระ เอาหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ลายทองเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยบาท คำข้าวรุ่นสอง บล็อกลึกฝนตกเหรอ อ๋อเสียงเกง คำข้าวรุ่นสองบล็อกลึก หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาท เหรียญเสมาหลวงพ่ออุ่น วัดตาลกงครับเสมารุ่นแรกรุ่นหนึ่ง ปีสี่แปด เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่ออุ่นสวยๆผิวไฟสี่ร้อยบาท ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อแร่นะครับออกแดง เนื้อแร่ หกร้อยบาท พระศตวรรษเนื้อแร่หกร้อยบาท หลวงปู่เผือกวัดสาริโขนะครับหลวงปู่เผือกวัดสาริโข พิมพ์ใหญ่นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท เผือกวัดสาลิโข หนึ่งพันสามร้อย บาท หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ หลวงพ่อโอดวัดจันเสน ทันตัวทั้งคู่นะทั้งสองเหรียญนะเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อสงฆ์สามเหรียญนี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ วัดเจ้าฟ้าสารลอย หลวงพ่อสงฆ์ทันตัวทั้งสามเหรียญนะครับสี่ร้อยบาท สงฆ์สามเหรียญ หลวงพ่อเพี้ยนสององค์นะครับ รูปหล่อ หลวงพ่อเพี้ยน แล้วก็เหรียญคู่นี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท รูปหล่ออุ้มบาทหลวงพ่อตัดวัดชายนาห้าร้อยบาทนะครับ รูปหล่อเนื้อฝาบาทหลวงพ่อตัดวัดชายนาห้าร้อยบาทเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อย เหรียญเกาะแมวหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะฮะ เกาะแมวหลวงพ่อคงวัดวังสับพรส ปีสองสามนะสวยๆ เกือบสองพันนะครับเอา พันหนึ่งนะครับพระไม่สึกนะแต่ว่าพระเก็บไม่ดีนะครับเอาหนึ่งพันบาท เกาะแมวหลวงพ่อคงวัดวังสับพรส หนึ่งพันบาทนะใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ